คอนโดลุมพินีวิลล์อ่อนนุช สี่สิบหก นะคะ ปรับราคาลงมาเหลือ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาท ตัวโครงการนะคะตั้งอยู่ที่อาคาร เอ หนึ่ง ค่ะ พื้นที่ส่วนกลางที่นี่ก็จะมีสวนหย่อม ฟิตเนส ห้องสมุด รปภ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ต่อไปไปรับชมภายในห้องกันนะคะ ภายในห้องนะคะจะประกอบด้วย หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดหนึ่งสอง ตารางเมตร ภายในห้องนอนนะคะ สามารถใส่เตียง ห้า ฟุตได้ และแถมแอร์ให้ หนึ่ง เครื่องค่ะ โซนห้องครัวนะคะ เราก็จะมีชุดครัวสำเร็จรูป ถัดจากห้องครัวมาจะเป็นพื้นที่ระเบียงค่ะ ซึ่งมีพื้นที่อยู่ขนาด หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ต่อไปนะคะก็จะเป็นห้องน้ำในห้องค่ะ พื้นที่ห้องน้ำนะคะจะแบ่งโซนเปียกโซนแห้ง และแถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้หนึ่งเครื่องค่ะ รอบๆบริเวณอาคารนะคะ ก็จะมีพื้นที่สีเขียวแทรกอยู่ตามระหว่างอาคาร ซึ่งตึกที่เราอยู่นะคะ จะอยู่ในโซนด้านหน้าค่ะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ